วันนี้เรามาอยู่ในเกม roomsmash นั่นเอง เกมทำลายห้อง มีอาหารภาษาไทย ทุบห้อง <laughs> ทุบห้อง <laughs> ทุบห้องเลยเหรอ ปาระเบิดหน่อย เอา อ๋อ ลืมกด เออ พาทุบห้อง มันทุบตรงไหน ยิงนี่ก็ไปเลย ไดนาไมต์ มีปุ่มกดให้เหมือนซิตี้สแมชเลย โอ้โห เปลี่ยนด่าน ต้นน้ำด่านนี้แล้วกัน แตกกระจาย ตาย ไหนลองทำลายข้าวของหน่อย เฮ้ย ตาย ทุบห้อง มันเขียนว่าทุบห้อง โอ้ ไม่ได้เหมือนโซล่าเลย ไม่ได้เหมือนโซล่าสแมชเลย ยิงทะลุหน้าไม้ แผ่นดินไหว จ้า แผ่นดินไหว นี่คืออะไร แม่เหล็ก เลเซอร์ รีเซ็ต โอ้โห เต้นนี่นะ สีแดง เรียบร้อย แผ่นดินไหว โอ้โห ภูเขาไฟกำลังจะระเบิด จ้า คนเต้นเต็มเลย อ้าว ทำไมเขาลุกขึ้นได้ ระเบิด ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะ ระเบิดนี้ ปืนเลย เอาเนี่ย หัน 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 โอ้โห อะไรเนี่ย โคตรแรง นี่อะไร ดูด ดูดคนยา นี่ไง ดูดไอ้ส้ม นี่ไง อะไรเนี่ย ตาย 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 แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว 7.8 มั้ง แผ่นดินไหว 7.8 จ้า แผ่นดินไหว 7.8 ทิศทาง แผ่นดินไหว 7.8 จ้า คนลอยตัว คนลอยตัวขึ้นจ้า แผ่นดินไหว 7.8 ดูสิว่ามีใครเสียชีวิตมั่ง ลงมา <coughs> ตายกันทุกคน แกะร่าง โอเค สำหรับคลิปนี้ บายบายครับผม